นี่คือเขาใบแดงนะคะ เราจะปีนขึ้นไปแล้วนะคะ
น่ารักมากเลย
ทานขึ้นมา
โอ้ย ลูกเขามีมอไซค์มาน่ะพี่ไทย
ตอนนี้ยังสวยอยู่
กับสำนักงานไม่สวยละเพราะมีคนสวยกว่า นี่เป็นการเริ่มต้น ของการเดินทาง นี่ครับเจ้าหน้าที่ที่ไปเสน่ห์พ่อง ถืออะไรไปด้วย
อะไรวะ
อ๋อ
รองเท้าบูท
ครับอีกคนหนึ่งก็โมโหที่ผมไม่ถ่ายให้
นี่ขนม
ที่บอกว่าเขา
คนสวยคนสวย
ครับอันนี้เป็นการแพนกล้องที่แบบ ไม่มีใครไหว
We need a protector to save our soul, a hero to rise up and take control.
รู้สึกยังไงครับกับการเริ่มต้นเดินทาง ไปสู่หมู่บ้านเสน่ห์พ่อง รู้สึกไงฮะ
จิ๊บจิ๊บเพราะเราเคยเดินมาแล้ว
เอาล่ะ แต่รู้สึกเหนื่อยไหม ไม่เหนื่อยนะครับผมเหนื่อยอยู่คนเดียว เฮ้ย อยู่ข้างหลังก็ตามมาอยู่ครับ รู้สึกคนนี้จะเดินช้านิดนึง สงสัยเริ่มเข้าสู่วัยทอง เขาดินเหวหิน ปีนป่ายนั่นง่ายนัก แต่เขารักกระเสือกกระสน ปีนจนตาย สูงต่ำดำเตี้ยอยู่ที่ตัว อันความชั่วนั้นหมาย จากการกระทำ อันภูเขาตรงนี้นะครับ เป็นเขาสูงที่ใช้ ไปหมู่บ้านเสด็จพ่อง ต้องใช้ระยะทางถึงประมาณ4 กิโลถึงก่อนจะถึงหมู่บ้าน 4-5 กิโล ทางชันขนาดนี้จะมีคน วิ่งมาได้
อันนี้ผีหลอกยังไง
บอกยังไงฮะ
ก็อยู่ๆโทรศัพท์ก็ดังขึ้นมาเองอะค่ะ เราไม่ได้โทรไปแต่เหมือนโทรศัพท์มันโทรออกเอง
โอ้
แล้วหนูก็รับสาย
วิ่งนะครับวิ่ง
เนี่ยมันอันตรายนะตรงนั้นมันหักศอกเลยเนาะ
อ๋อ มันหักนี่เลยอะ เมื่อเช้ากางเกงตัวนี้ใส่มาแน่นมากเลยตอนนี้เริ่มหลวมแล้วอะ
พูดไม่ไหวแล้ว หายใจไม่ออกแล้วอ่ะ
ตัวไหนอะ
ตัวนี้เมื่อเช้าใส่มาแน่นมากเลย
ตัวนี้ อ๋อตัวนี้เหรอ
ไปซูมอีก
อ๋อ
ตอนนี้เริ่มหลวมแล้ว
อ่ะรู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกแย่มากหายใจไม่ออกแล้วพี่
อยากให้พี่ไกมาเดินร่วมกับเราด้วย
ไปถ่
จะได้สัมผัสรสชาติ
ายข้างหน้า
นะครับวิดีโอที่ถ่ายนี้จะไปถึงผู้บริหารทุกท่าน เพื่อพิจารณา
โอ้ยเชื่อเหอะไม่มีใครสนใจ
รายงานโดยธีรพักษ์ศิริบุภา จบข่าว
พี่บอกถ่ายให้หนูสวยๆหน่อยนะ ถ้าไหนที่ไม่สวยก็ไม่ต้อง ซูม
อันนี้ทำได้สวยครับเพื่อสี่ล้อ
เออเนาะ เริ่มเวียนหัวแล้วอะ
อะไรนะฮะ
ไม่ได้กินข้าวมาด้วย
อ๋อ
เขาใช้เรื่อง
การเดินทางรอบสองก็เริ่มขึ้นแล้ว
ไปถึงเราก็ทานข้าวลงชื่อแล้ว
จุดหมายเราไกลแค่ไหน เราก็ยังสู้ต่อไป
เราไปถึงคำว่าพาเดินลงคงจะไม่เหนื่อยเท่านี้
นี่คือทางลงเขานะครับ จะเห็นว่าเป็นเส้น ทางนะครับเป็นรอยล้อรถนะ ตอนนี้นะครับตากับโสก็อยู่ข้างล่างแล้ว แต่ว่าผมยังเดิน ห่างจากเขาอยู่มาก โอ้ครับ เจ้าหน้าที่มอบของให้กับชาวบ้านนะครับ